สวัสดีครับกลับมาพบกับนัทฟอสไนน์ครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลครับประจำวันนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบเรื่องราวฟุตบอลแบบนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็หยิบยกให้ สอง วิชาเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นเลยละกันนะครับผมนะใครที่อยากจะเข้าไปร่วมสนุกเพิ่มเติมครับเข้ามาดูที่ใต้คำบรรยายวิดีโอหรือว่า description นะครับกับ แอท เอ็น ที เอฟ เก้า นะครับผมสำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบในเรื่องของความบันเทิงครบวงจรเต็มรูปแบบรวมถึงมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยครับมาเป็นสมาชิกคลาสของ นัท ฟอสไนน์ กันนะครับวิชาแรกของนัทจะพาไปดูที่ลาลิกาสเปนครับเกมนี้มีความหมายเหมือนกันครับระหว่างเรอัลบายาโดลิดที่จะเจอกับคิโรนานั่นเองครับในการเจอมาทั้งหมดเป็นฝั่งคิโรนานะผมที่เป็นฝ่ายทำผลงานได้ดีกว่านะส่วนผลงานในตอนนี้ครับบายาโดลิดก็ตกชั้นไปสู่เซกุนดาดิวิชั่นเป็นที่เรียบร้อยครับผมห้าเกมหลังสุดแพ้รวดเลยครับผมแต่ว่าช่วงหลังนี้แพ้ยากขึ้นเหมือนกันครับก็คือแพ้ไม่ขาดนั่นเองเกมล่าสุดเนี่ยไปแพ้มายอร์กาเป็นแค่ สองหนึ่ง เท่านั้นนะครับแต่โดยรวมก็ยังคงเน่าเหมือนเดิมนะครับส่วนทางด้านของคิโรนาเนี่ยเรียกได้ว่าห้าครั้งหลังสุดก็ชนะไปแค่ครั้งเดียวเช่นเดียวกันครับนะฟอร์มการเล่นย่ำแย่พอๆกันเลยนะครับส่วนในเรื่องของความมั่นคงและก็แรงจูงใจในวันนี้ยังคงมองว่าสุดท้ายแล้วครับผมบายาโดลิดคงจะเล่นเพื่อให้ครบโปรแกรมเท่านั้นเองคิโรนาวันนี้มีในเรื่องของสามคะแนนที่เขาต้องการครับวันนี้คิโรนาอยู่อันดับสิบหกมีสามสิบแปดคะแนนถ้าการันตีสามคะแนนได้แน่นอนว่ารอดตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยเลยครับผมทำให้เกมอีกสองเกมที่เหลือไม่ต้องไปคิดนานนะครับสำหรับทางด้านของคิโรนาวันนี้ดูแล้วน่าจะต้องจัดหนักจัดเต็มนะครับในเรื่องของโจทย์ก็ส่งเช่นเดียวกันครับวันนี้เชื่อว่าคิโรนาวันนี้สอบผ่านแน่นอนนะครับในเรื่องของการหนีตกชั้นวันนี้ครับผมนะส่วนอีกหนึ่งวิชาครับผมเป็นเพลย์ออฟเลื่อนชั้นหาทีมสุดท้ายที่จะเข้าไปชิงกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับระหว่างทางด้านของโคเวนทรีที่จะเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับวันนี้เล่นที่บ้านซันเดอร์แลนด์นะครับผมนะสเตเดียมออฟไลท์นะครับ ก่อนอื่นเลยเกมแรกเจอกันมาเป็นฝั่งซันเดอร์แลนด์ครับที่บุกไปเอาชนะโคเวนทรีมาได้ถึงถิ่นเลยนะครับสองประตูต่อหนึ่งแน่นอนว่าวันนี้พวกเขาจะต้องเล่นเกมรับเป็นพิเศษเลยครับเพราะสกอร์มีในมืออยู่แล้วนะครับสำหรับผลงานห้าครั้งหลังสุดของซันเดอร์แลนด์ก่อนหน้านี้ครับผมเรียกได้ว่าเทยับเลยนะผมแพ้ไปถึงสี่เกมติดเพิ่งจะมีชนะในเกมที่เจอโคเวนทรีครับก็เปิดโหมดเพลย์ออฟเรียกได้ว่าค่อนข้างน่ากลัวเลยแล้วกันสำหรับแมวดำในตอนนี้นะครับส่วนผลงานของโคเวนทรีครับของแฟรงค์แลมพาร์ดครับหลังจากที่ทำงานได้ดีครับผมปรากฏว่าในช่วงหลังๆนี้ก็ดูแพ้เยอะเหมือนกันครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยแพ้ไปแล้วสามเกมชนะสองเกมครับแต่ว่าเกมล่าสุดเรียกได้ว่าแพ้แบบเจ็บใจมากมาโดนในช่วงท้ายเกมนะครับสำหรับวันนี้แน่นอนว่าไม่มีทางเลือกครับโคเวนทรีจะต้องเดินหน้าเข้าใส่เพื่อหาในเรื่องของสกอร์ให้กลับมาเท่ากันก่อนนะผมหรืออย่างน้อยครับผมพลิกชนะไปเลยนะผมนะชนะขาดไปเลยเพื่อจะได้เอาสกอร์นี้มาเป็นตัวต่อเนื่องครับให้ไปรอบต่อไปแล้วส่วนตัวยังมองว่าวันนี้โคเวนทรีสู้ขาดใจอย่างแน่นอนแม้ว่าซันเดอร์แลนด์จะมีในเรื่องสกอร์ในมือแต่เชื่อว่าด้วยเกมรุกของแฟรงค์แลมพาร์ดช่วงหลังมานี้นะทำให้โคเวนทรีน่ากลัวขึ้นมามากเลยครับยังคงไว้ใจว่าโคเวนทรีวันนี้จะไม่ทำให้พวกเราผิดหวังครับสอบผ่านอย่างแน่นอนสำหรับทางด้านของช้างกระทืบโลงโคเวนทรีนะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่อยากจะคุยกันนะเพิ่มเติมอยากไปหาวิชาเรียนกันนะเพิ่มเติมก็มาเจอกันได้ครับที่คำบรรยายวิดีโอครับ แอท เอ็น ที เอฟ เก้า นะครับผมนะความมั่นคงปลอดภัยรวมถึงความบันเทิงครบวงจรเต็มรูปแบบมีกิจกรรมดีๆรออยู่มากมายด้วยนะครับเพียงแค่ทักเข้ามาครับผมตัวนั้นเองมีกิจกรรมพิเศษให้ทางพี่ๆนั้นได้ไปติดตามกันด้วยนะเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามกันไปด้วยแล้วกันนะครับส่วนพรุ่งนี้มาดูกันว่าจะเป็นคู่ไหนนะครับขอให้สองคู่นี้นะผมนะให้เรานั้นสอบผ่านแล้วก็สนุกไปด้วยกันด้วยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่วันนี้ครับสวัสดีครับ